เป็นพี่น้องกับยายหลัดบ่ครับ
โอ้ยน่าเป็นผู้ใดผู้หูจักเราดิจ้ะ
ยายหลัดนาโลโลดอกเฮ็ดครัวอยู่ในใจกันลอยเนี่ย
อัน ยายกับมาซื้ออันขายอันของอยู่นี่อันนี้
ขายอ๋อครับ
ขายอย่างน้องเมีย
แต่โดนแล้วดิจ้ะ
แม่ขายอย่างน้อง
มีลูกมีหลานบ่นี่
บ่จ้า
บ่ ลูกยำ
อยู่ผู้เดียวเขาปาทิมเบิด
มีอยู่ผู้เดียว โอ้ยครับครับครั้บ
โอ ยแม่
ปิ้ง
ลูก
ชื่อ
ไก่ไม่
เต้า ลูกเต้าก็บ่เลี้ยงมันคือซัวแต่บักใดล่ะเฮ้ย
เอาหยังบ่จ้า
อัน
มาซื้อซอยนะจ้า
โอ้ยได้หมกเนาะ
ซื้อซอยนะจ้า จ้า
มีหมกไข่มดแดง
มีข้าวเหนียวปะครับ
อันนี้หมูไข่
แต่เรียกตน
มีข้าวเหนียวปะ
ไข่มดแดงหมกไข่ปลา
อันนี้ไข่ปลาจ้า
ให้ปลา
100จ้า
ขอปอ
อัน
ขอปอ
นี้มกละ100จ้า
แม่ยืมเงินเนี่ย อุดหนุนเราจะร่อยเนี่ย
อันนี้ก็มกละ100จ้าที่ไข่มดแดงก็ไข่ปลาจ้า
ลูกกับบ่มีหยังเด้อเอา ซอยๆกัน
มาให้หลายเท
เอาไปใส่ ลูกเต้ากับว่าเลี้ยงเนาะโอ้ยมันก็สัวแต่ลูกนี่ก็ได้
จ้า
นะ
อันมีแนว ใส่บ่ล่ะจ้า
เอามันขายแล้วว่าให้ถุงสิเลย
เอากันนี่เด้
โอ้นี่นะโอ้
บ่ปฏิใส่กินเอาใส่อ่องมือแล้วจ้า
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวบ่แม่นเปิดกินข้าวไปตองก็ได้ดอก
จ้าจ้าจ้า
สู้ๆมันๆนะยายเด้อ
จ้า
โอ้ครับครับ
ไปได้แล้วก็ไปให้นี่อยังมานั่งต่อด่วน
ไป โอ้ยตาเลียดตน
ไก่ยังปิ้งไก่
ผู้ว่าจะมาจีบสาวขายของ
เดี๋ยว ยังปิ้งไก่ ยังปิ้งไก่ยังปิ้งไก่
ผมเป็นสสครับผมเนี่ย
ผมเป็นสสสาวเนี่ย
ปิ้งไก่ยังปิ้งไก่
ซื้อของใส่ผู้สาวเนี่ย
เอาครับ
นี่ล่ะจักรจันทร์จ้า
เนี่ยจักรจันทร์
เอาอย่างไรจ้า
200 200
ผมลงสมัครกันเขต4นะครับสสพรรคเพื่อไทยครับ
มาเอามาจ้า
เอาไม่เอาของไม่มานี่
โอ้นี่ละให้เมื่อทันละ อันนี้ตัวซาเลย
เหลือปิ้งไก่กับอันก้อยจักรจันทร์จ้า
อย่าลืมนะครับ ไปแล้วใคร
กินเนี่ย
คุ้มไปได้นะคุ้มเป็นสส
กินเนี่ยเด้อเข่าน่ะจอยลงจอยจอยขึ้นจอยขึ้น
จ้าจ้าจ้า
ได้ได้เนี่ยคุ้มสสเนี่ยคุ้มสสเนี่ย
เมาไปเพิ่นแน่เพิ่นได้กลับบ้าน
เมาแล้วครับเมาแล้วเอาไปกินได้
ว่า
รอนี่
เรื่องการแล้ว
สอสอเสียสินว่ะ สอสอเสียสิน
โอ
เมาให้เพิ่นได้กลับบ้านแน่
้ เนี่ย ตกใจเกิน
ยังปลาแดกบองจ้า
ใจแล้วใจแล้วใจแล้ว
มีตัวอย่างมีตัวอย่าง
ทุกอย่างบักธิดาก็มี
มีตัวอย่าง มีหอดผีบ้า
บักธิดาก็มีจ้า
ลอตเตอรี่ก็มีเรื่องคน
ลอตเตอรี่บางเรื่องสิเปิดแผง
เนี่ยเขาที่รู้กินน้ำคนให้เจ้าใช้น้ำ ไหนนี่ล่ะ
เอาน้ำมัน
อ่ะ